Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Action.
มีผิดด้านค่ะ โอเค
แม่ไปช่วย
ของลิกา
ก่อยเดี๋ยวตกเค้กตก
อ่ะ เอาแค่รูปพอละ เดี๋ยวให้
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
ตัดไปชิ้นมาให้ดูก่อนก็ได้ ชิ้นเล็ก
ๆ อ่ะ ชิ้นนี้ไว้หนึ่งชิ้น อ่ะ
ท็อปปิ้งลงหมดแล้ว ลองชิมหน่อย
ดูเนื้อเค้กสิว่าเป็นซอสอะไรนะ
ครีม
ไม่ใช่ ดูก่อน
ฮะ อะไรนะ
ลองเอาดูก่อน
เอาให้คุณย่าแล้วกันนะ ชิ้นแรก ให้คุณย่า แล้วอื่นเดี๋ยวให้พี่อ้อนตัด
ขอบคุณครับ
พอแล้วยังลูก
หลังลำโพง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ถอยมานิดนึงดิมันใกล้ไปมันใกล้ไปถอยมานิดนึง
ในนี้นี่
ว้าว
อุ้ยมีซองด้วยมีซองด้วย
สุขสันต์วันเกิดนะคะ เป็นเด็กดีของ ทุกคนนะคะ จากคุณ
มีอะไรในนั้นอ่ะอุ้ยมีอะไรในนั้น
ไม่ก้มต่ำ
โอเค ได้อะไรนะ
มันต้องได้มีก็เลย มันสายอะผมไม่ค่อย
อะไรนะอยากเห็นจังเลย สงสัยแซนด์วิชหนึ่งคู่ สงสัยแซนด์วิชแน่ๆเลย
<laughs>
มันมีอีก
หมูแซนด์วิชแน่ๆเลย
มันหลายจานเลย มี
ว้าได้อะไร ว้าว
ครับ
<laughs>
อะไรเนี่ยป้าย่าไม่รู้จักคืออะไรอ่ะ
เนี่ย <laughs> ต่อมาแกะของใคร
ใครดีผมเอาของพี่อ้อมละกันผมชอบ
ก่อนใหญ่ๆเลย
โอเคผมก็จะพี่อ้อมน่าจะใช้ผม
ว้าว ขอบคุณตานะ
ตอนนี้ได้2,000 บาทแล้ว
โอ้โหได้เยอะจังเลยอ่ะ
พูดจริงใช่ไหมแม่มีอีกที่แม่500
<laughs>
เยอะมาก
ของใครนี่กล่องใหญ่จัง
พี่อ้อ
ดูซิพี่เอาใส่กลับด้านดูสิ
<laughs>
ใส่กันได้นี่
พี่อ้อง อันนี้ของพี่อ้องครับถ่ายอยู่ครับ
ถ่ายอยู่ใช่ไหม มันแก่มันก็ต้องถ่ายทีๆกันไหม
เอามีดมา
อ้อมีเหมือนฉันเลย โอ้เดี๋ยวติดมือด้วย
อ้าวเปิดเลย
แกะนี่ก่อน
หนึ่งสองสาม
โอ้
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 <laughs>
นี่เฮ้ย
อ้าววางข้างล่างเลย
เอาข้างล่างเลยอ่ะ
ขอบคุณครับพี่อ้อม
ขอบคุณครับ
เอาไปต่อ
เอาอันนี้ อะไรอ่ะ ของหนู
เหมือนกันนะ
เอาลูกโป่งลงไป
ลูกโป่งออกล่างก็ได้
มาทางนี้มา
โอเค มาแกะ
เดี๋ยวก่อนพี่แป้งจะถ่าย
แกะได้เลยนะ
ตัดเลยตัดเลย
จับเลย
ว้าว
ขอบคุณครับพี่แป้งยัง
ครับ
<laughs>
ไว้ตรงนี้ต้องไว้ตรงนี้
ต่อไปของใครครับ
เอา นี่ของใครกองเหลืองกองเหลืองกองแดง
ก่อนเหลือของพี่มิ้น พี่มิ้นไม่ถ่ายแล้วพี่มิ้น
ไปคลิปไหม
ใช่ไหม
ไม่เป็นไร แกะแล้วนะคะ
เดี๋ยวเขาถ่ายส่งให้
ระวังจานหายนะดีใจการ์ดเกมเลยกระเป๋า
ใส่กระเป๋าเลย
ใส่นี่ก็ได้ลูกเอาใส่นี่มา
โอเค
ใส่ซอง ใส่ซองเลย
โหให้ดีมาก
แน่นอนไปเมื่อเช้า
โอเค ให้ดีเหมือนทุกคนเลย
ระวังมือระวังมือยังไม่
unbox unbox ก่อน unbox ก่อนจุก
อืม
โอ้
ว้า
อะไรอ่ะน่ารักมาก
ว
พี่กิฟต์
เลย
ว้าว
ขอบคุณครับยังขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอ้
ใส่นี่ลูก ตรงนี้ต่อไปของใครของป้ากิ๊ฟไหม
ใส่ตรงนี้เหรอ
ของป้ากิ๊ฟไหมครับ
ไม่ผมให้เลือกเอง
เลือกเลยครับ
เอาอันนี้
เอามาเลยของป้ากิ๊ฟนั่นแหละ
<laughs>
อันนั้นก็คือของป้ากิ๊ฟนั่นแหละ
โอเคก็ แค่นั้นแหละ
อะไร
โอเคแกะเลยครับ
อันนี้เขาต้องใช้เหรียญบาทขูด เดี๋ยวให้แม่มือขูดโอเคไหม ยังไม่ขูดเลยไหมขอถามก่อน
<laughs> ไม่เหมือนอีกแล้ว
ไม่
อะไรตอนนั้นผมเคยซื้ออันนี้มาแล้วผมให้พี่เจนขูดไม่ใช่แม่มือ โอเค เดี๋ยวคนด้วยนะ
ของป้ากี้จะเป็นอะไรนะ
คลีน ว้า
ว้าว <laughs> ขอบคุณค่ะยัง
โอ้ ถูกใจมาก
<laughs>
วางนี่ครับขนม
ของโปรด ของโปรด
มาต่อไปของใครเลือกไปลูกเลือกเลย
เพื่อ
ของเยอะแยะ
แล้วก็เอา อันเล็กก่อนละกัน พี่จูนหรือเปล่าน่าจะพี่จูน
มีได้
หอยอะไรเนาะ
มีเต้น ไม่ใช่กินนะ หูเรื่องหูเรื่อง ทีแล้วยังยอมแม่ ไปนะ
ว้าวเท่าไหร่ ของใครอ่ะของพี่สาหรือเปล่า
เออของพี่สา
ของพี่สา ขอบคุณครับเขียนว่าอะไร
ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดน้องติวเตอร์ครับ
ของพี่สา
รวยแล้ววันนี้อ่ะ
รวยเลย
เออโรยเลยวันนี้โรยเลย
ว้าว
โอ้
โอ้
ขอบคุณครับพี่สาที่กล้องแล้ว
<laughs>
ยอ
2,000
ยังมีอีกใบนะยังมีอีกใบข้างใน
ยังมีอีกใบอ่ะ
อ่า
รวย
300ตอนนี้จะ2,300ใช่ไหม
ครับ
ไม่เดี๋ยวผมค่อยไปตัดทีเดียวเดี๋ยวผมค่อยรวม
ครับ
อะไรอีกเนี่ยว้าว
ได้บ่
ว้าว
ของใครต่อลูก
เอาไล่เรียงระดับความ
เอาอันนี้ก่อนละกันนี่ของแม่เมยนะ
เฮ้ยทราบแน่อย่างแน่อย่างพูดนี่
<laughs> อ่าของไม่เว้ยไปอะไร
ไม่ต้องดูวิธีแกะเลยนะเพราะเป็นเจ้าของ
<laughs>
เปิดกล่องเฉยๆนะ
อันบ็อก
เออ เอ้ย สองเลยเอ้ย
นู่น อันนี้ดูนี่ก่อน
คืออะไรนะ นี่ไงเป็นหนังสือพระนเรศวรนะ นี่นะเอาไปเสียบกับคอมนะครับ
ครับ
ภาคเหนือหรือภาคเหนือ
ขอบคุณครับกองขอบคุณครับกอง
นะ
ขอบคุณครับ
อ่ะอันนี้ใช้ได้เอาวาง
พระนเรศวรถูกใจ
<laughs>
ถูกใจ
ไม่โดนจับคอมเลย
ต่อไปของใครครับ
เอา อันนี้ของใคร
ของคุณพ่อ
พ่อตั้ม อ่านชื่อ พ่อตั้ม
พอตาม
อะไรเอ่ย แนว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  แนวแนว เอ แพ็คได้ดีมาก
ได้ดีมาก
ไม่รู้ว่าผมแพ็คได้ดีมากกี่ครั้งแล้ว
เต้นก่อนดิอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ได้อะไรอ่ะ
ว้าว
ว้าวกับเกม ขอบคุณครับคุณพ่อยัง
อันนี้ 300อันนี้750
<laughs> ครับ
อ่ะต่อไปของใคร
เอาของอันนี้
ของพี่ฟ้า
อันนี้ของพี่ฟ้า
โอ้โหสีฟ้า
คนที่ถ่ายกล้อง
ครับ
พี่ทายข้างฟ้าแหละ
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่แม่ไทยเดียวก็ได้
ตื่นเต้นตื่นเต้น อะไรเอ่ย
แต้ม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 
โลบอกมันอ่านว่าโลบอก
โอ้มีอีกชั้นหนึ่ง
โอ้อีกชั้นหนึ่งเลยเหรอ
<laughs>
อะไรอ่ะ
แพ็คได้ดีเกิน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
What is this
อะไรอ่ะ ว้าวโอ้ ว้าวทำไมมีอะไรจ้ะ
อะไร ทำไมยัง ว้าว
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะต่อไปเหลืออีกสองชิ้นลูก
ขอ เอา
<laughs>
อันนี้ก่อน
พี่ฟูนะครับ
อันนี้ของพี่ฟูครับ
พี่ฟูไม่อยู่วันนี้ พี่ฟูแบบ พักอยู่
ที่ตระกูล
ของพี่มีของพี่การ์ตูนแต่อันนั้นของใครของพี่ตูนใช่ไหม
ในคลิปผมจะเร่ง speed
ได้ เดี๋ยวตัดลง YouTube นะ
โอเค
เดี๋ยวไปกดไลค์เลย
อาจจะใช้เวลาตัดนานหน่อย
โอเคค่ะ
<laughs> ครับ
ว้า
ว้า ว
ว
โอ้
โอ
โอ้้ พี่โฟ
แล้วก็ขอบคุณค่ะพี่ฟูเร็ว อ๋อ
ครับ <laughs>
อ่ะ โอ้ยขอร้อนสามกองว่าขนมอ่ะมาอันนี้ของพี่ตูนมา
สามคน เอาของพี่ตูนก่อนแล้วค่อยก่อน ของพี่จูนเนาะ
อ่ะที่นี่ด้วยกันเนาะ
ฟ้าสีแดงน้องใคร
กูอยู่นี่เลย
ตู้อยู่นี่เหรอ
ผมพูดไปแล้วนะ
โอ้
โอ้โห
ตายแล้ว
ใจหมดเลย
ไม่กินกันเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มีมันหมดเลยอ่ะ
ต่อไปของพี่จู
อันสุดท้ายแล้ว
น แกะเองได้แกะเลยลูก
โอเค ตรงนี้
เอาเรา
แล้วก็ ไม่ติด ว้าว
โอ้
โอ
ไปตั้งร้านขายของได้แล้วเนี่ย
้ ใจ
อันนี้เลย
อันนี้เดี๋ยว
อะไรแกอีก
อะไรอ่ะ
ของพี่นีอีกคนนึงที่ว่า
โอ้
อ่ะขอบคุณครับพี่จูนก่อน ของพี่นีอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โรงเรียนด้วยนะ
โอ้โห
เจ๋งมาก
<laughs>
ขอบคุณครับ
อะไรน่ะไปเขียนที่โรงเรียน
ไม่มีอีก
เออ
มีอีกอันนึงด้วย
แกะเลย
ในซ้อน
ไปตะก้อนอยู่
ขยันหอจังเลย
ว้าวขอไปดูนะว่ามันมีกี่ชิ้นมันมีกี่กล่องอ่ะเดี๋ยวผมต้องไปนับดูในคลิปเอา
ฮะ ยัง ฮะ เลิกงานหมดแล้วเหรอ
อะไรอ่ะเดี๋ยว